สวัสดีครับ มื้อนี้ทางบุณฑริก เห็ดเผาะออกแล้วครับ เห็ดเผาะครับ มื้อนี้น้องชายไปเก็บมาเด้อเบิ่ง เทให้เบิ่งครับ นี่ครับ
ไม่ใช่นิ่มอ่ะ
ยังน้อยอยู่ ยังหนุ่มอยู่
ยัง
แล้วไปเก็บใส่กับมาวันนั้น ถ้าอำเภอบุณฑริกครับนี่ บ้านหนองแสงตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ เห็ดเผาะออกแล้ว แต่เมื่อนั้นไปทางช่องตะโอประเทศลาวครับ โลหนึ่งห้าร้อยห้าสิบบางเจ้าก็หกร้อยเห็ดเผาะรวมเด้ครับ อันนี้ยังหนุ่มหน่อยๆอยู่ เห็นบ่ครับนี่ ทางไหนเดี๋ยวออกแล้วเนี่ยครับ คอมเมนต์มาในเด้อครับ เห็ดเผาะออกแล้วทางอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ อันนี้นี่ประมาณบ่ถึงขีดดอก ประมาณร้อยบาทนี่ครับ ถ้าคันขายนี่ นี่ครับ เก็บมาใหม่ๆครับนี่ ทางอุบลอำเภอใดครับออกแล้วคอมเมนต์มาในเด้อครับนี่ เห็ดเผาะสดๆครับ ครับทีมงานไปหามา ไปหาเห็ด
ก่อนรับเมาพี่เลย
นี่ครับเพิ่นไปหามาเหมือนกัน
เกือบตาย
ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งหน่อไม้ครับ
โอ้ยเหลือใจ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 
ไปหาไสก็มานี่
หัวที่หวนหัวไปเลยกูหัว
อยู่ฝ่าย
ไฟบ่ไฟไกลนี่เนาะ
กูพี่บ่า หัวพี่บ่าหนาเว้ยเออกูก็ได้หัวอยู่
ต้องเตรียมครับเฮ็ดก็ได้
ต้องมีต้องมีอันนั้นเนาะต้องมีเอกสารสัญญาเนาะ
เตอไปหาเฮ็ดไอ้เตอ
สัญญาว่าจะ
ไปอยู่อื่น
เตอไปหาเฮ็ดบ่อายถามนะ
ไปบ่หาเฮ็ด
อยากไปอยู่
เดี๋ยวมาขายเด้อนี่ร้อยบาทนี่ถึงบ่
อยากไปอยู่อยากไปอยู่
ประมาณร้อยนึงเนาะ เห็นเขาขายอยู่ตลาดนี่
เกี่ยวมาขายไปสาม
ร้อยบาท
สามขีดป่ะเอ้ยห้าสิบบาทถือได้ใหญ่ได้ใหญ่เสียมา
อีหยังก็สามขีดนี่ นี่บ่ถึงขีดจ้อยนี่
บ่แม่นบ่แม่นที่เขาเอาขายมื้อนี้
มื้อนี้นี่บ่
นี่นี่ป่ะ
มันเป็นหยังล่ะ
เอามาขายให้คนหนึงได้เลยห้าสิบ
เอ๊ะจังขายห้าสิบบาท
โอ้ยมันกระถึกแล้วเนาะป่าเอ้ยขายให้เขาอีหยังเอ้ยห้าสิบบาทบักหลายหนึงจะว่าสามขีดได้ป่ะกระซ่างอยู่ได้ข่อยเออข่อยข่อยอยู่ใกล้
เออ
โอ้ไปเรามา
ๆหาอย่างเรื่องมันไม่น่าง่ายอยู่สั่นละข่อยนั่นน่ะข่อย
ไปมาบ่อน
ฝนฟ้ากำลังมาครับ ทางบุณฑริกเบิ่งนี่แหละครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับนี่ตกไปทางประเทศลาวพุ่นละครับนี่ นี่ครับ ฝนฟ้า ตกแล้ว อีกจะนอนกับเห็ดออกหลายแล้วครับช่วงนี้ราคาแพงอยู่